ดาราหนุ่มชื่อดังชี้แจงประกาศโสดแล้วหลังภรรยาประกาศตามตัวมาหย่าก่อนหน้านี้ช่วงปลายปี หกสี่ ภรรยาของนักแสดงหนุ่มอาร์ตี้ธนฉัตรโพสต์ข้อความผ่าน ไอ จี ส่วนตัวจบความสัมพันธ์กับหนุ่มอาร์ตี้แล้วพร้อมประกาศตามหาตัวสามีมาเซ็นใบหย่าหลายคนช็อกเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตหลังแต่งงานของทั้งคู่ล่าสุดอาร์ตี้ธนฉัตรดุลยฉัตรเปิดใจครั้งแรกกับข่าวสดบันเทิงออนไลน์หลัง comeback วงการเต็มตัวอีกครั้งผลงานหนังเรื่องใหม่ The Lake บึงกาฬได้เผยถึงสาเหตุที่ยุติชีวิตคู่กับภรรยาสาวหลังแต่งงานกันมาสี่ปีพร้อมกับเผยถึงรอยรูปสักหน้าอดีตภรรยาที่ตอนนี้สักทับเป็นรูปกอริลลาแทนแล้วผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นประเด็นเพราะเราไม่ได้ทำงานในวงการมาหลายปีแล้วมันกลายเป็นประเด็นขึ้นมาทำให้เราฉุกคิดว่าหรือสุดท้ายแล้วต่อให้เราออกมามันยังเป็นอยู่ก็กลับมาทำงานซะเลยผมมารู้มาเหมือนกันว่ามันมีการโพสต์แต่ผมไม่ได้อ่านเพราะผมไม่อยากรับรู้อะไรให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์แล้วกันให้เป็นทางผู้ใหญ่เขานัดแนะกันเองดีกว่าอย่าหรือยังยังครับก็เลยปล่อยให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่คุยกันยังติดตรงนี้แหละครับถ้าถึงณเวลานั้นก็ไปหย่ากันเอาจริงๆผมมองว่าถ้านัดเซ็นมันก็ได้แหละแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าติดอะไรตัวผมไม่มีปัญหาทางตัวผมพร้อมอยู่แล้วจริงๆต่างคนต่างใช้ชีวิตมันก็ควรจะจบทุกอย่างได้แล้วไม่พูดถึงเขาดีกว่าตัวผมทุกวันนี้ก็มีความสุขแต่ถ้ามันจบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็คงแฮปปี้จะได้ทำอะไรก็ได้ไม่มีมือที่สามเป็นปัญหาของคนสองคนมีผู้ใหญ่หลายๆคนบอกผมว่าสุดท้ายถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้มันก็คืออยู่ด้วยกันไม่ได้ถ้าทุกคนเข้าใจแบบนี้มันก็โอเคแต่บางคนเขาจะแบบว่าทำไมเพราะอะไรซึ่งเราไม่อยากไปพูดถึงมันไม่มีมือที่สามครับถามถึงรอยสักรูปหน้าภรรยาตรงอกข้างซ้ายจะทำยังไงถ้าซาดิสหน่อยก็เลเซอร์ก็ได้ถ้าไม่ซีเรียสเก็บไว้ก็ได้มองว่าเป็นงานศิลปะก็ได้หรือจะแก้ด้วยการสักทับก็ได้ตอนแรกผมคิดว่าผมจะไม่ทำอะไรไม่ใช่ว่าอยากจะเก็บไว้หรืออะไรผมมองให้เป็นงานศิลปะแต่คนรอบข้างหลายๆคนเขาก็บอกว่าต่อให้มองเป็นงานศิลปะมันก็อยู่ที่ตัวมึงเพราะฉะนั้นแล้วหาทางเถอะจะลบจะทับหรืออะไรก็ได้ผมเลยมานั่งคิดเรามองงานศิลปะเราคนเดียวมองคนอื่นเขาไม่ได้มองหลายเสียงคงดีกว่าเสียงเดียวแหละมันก็เกิดการแก้งานผมไม่ลบเพราะมันเจ็บสักทับน่าจะดีกว่าเพราะส่วนตัวเป็นคนชอบงานสักศิลปะอยู่แล้วด้วยช่างปวดหัวอยู่ครับส่งแบบไปให้เขาก็ทำมาให้หลายแบบโจทย์คือไม่ให้เห็นโครงเดิมเคาะมาแล้วได้เป็นกอริลลาใหญ่มากจนผมตกใจเฮ้ยใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอทำไปแล้วรอบนึงเดี๋ยวก็ทำไปเรื่อยๆหลังจากจบอันนี้ก็คงพักโดนเข็มไปอีกหลายปีมันเจ็บครับถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะสักไหมมันไม่มีใครคิดหรอกครับเราไม่รู้อนาคตถ้าเรารู้เราก็คงไม่ใช่ว่าไม่ทำถ้าเรารู้อนาคตเราก็คงไม่ต้องรู้จักที่ผ่านมาไม่ต้องรู้จักกันน่าจะดีกว่าเข็ดกับความรักไม่พร้อมเริ่มต้นใหม่กับใคร ณตอนนี้มันยังเข็ดยังไม่ได้คิดที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครเลยทุกวันนี้พักเลยไม่เอาแล้วมีความสุขชีวิตโสดเราได้ชีวิตของตัวเองกลับคืนมาเราเป็นตัวของตัวเองมันเป็นความสุขที่บอกไม่ถูกมันมีความสุขมากๆคนรอบข้างก็จะคิดว่าเราต้องทุกข์แน่เลยเครียดแน่เลยเราบอกว่าเราไม่ทุกข์ไม่เครียดการที่เราอยู่บ้านเราก็มีความสุขเราอยู่กับพ่อแม่ณตอนนี้ผมเอาแค่นี้ก็แฮปปี้แล้วได้ทำงานในสิ่งที่เรารักก็พอแล้ววันที่เราเลือกที่จะใช้ชีวิตเราก็ไม่ได้ไปป่าวประกาศบอกพอวันที่เรายุติเราก็อยู่ของเราปกติอย่างนี้ครับ